เฮ้ย โอ้โห หมูสามตัว สีชมพูหวานแหววเลยอ้วนตุตะ น่าลงเอาไป หม้อทอดไร้ควันมากเลยน่ากรอบน่าดูเลยลูกหมูสามตัวนี้โอ้แม่สาวน้อย
Bm and Porsche.
โอ้ยดูวันนี้ไดโนเสาร์จะพาเราไปหาอะไรกันครับเนี่ย ดูเขามุ่งหน้าไปสู่ ต้นไม้ต้นนั้น แล้วเขาจะไปที่ไหนกัน เขาจะไปหาอะไรมา เขากำลังเดินทางไปอยู่ ตอนนี้ไดโนเสาร์สีน้ำตาลใกล้ถึงจุดหมายแล้ว สีเขียวกำลังเดินตามไปติดๆ โอ้ยนี่ไง เขาจะมาหาอะไรกันครับ นี่คือตัว อะไรเนี่ยโอ้โหฮิปโปโปเตมัสอ้าปากใหญ่มาก นี่และตอนนี้ไดโนเสาร์กำลังเลี้ยวไปอีกเส้นทางหนึ่งแล้วครับ เขามุ่งมาทางนี้เขาจะเจอกับตัว เฮ้ยโอ้โห ยีราฟคอยาวโอ้โหกำลังกินต้นไม้อยู่ใช่ไหมครับ ว้าวนี่เขากำลังเดินทางต่อไปอีกนะแล้วเขาจะไปเจอตัวอะไรครับ มีอะไรไหมโอ้โห ลิง นี่ลิงชิมแปนซี ว้าวและตอนนี้มี ลิงกอริลลา โอ้ดำเมี่ยมเลยตัวนี้ โอ้นี่เรามาอีก จุดหนึ่งแล้วครับมาเจอแหล่งเสือ เป็นเสือโคร่งสีน้ำตาล ว้าวโอ้โหและนี่คือเสือโคร่งสีขาวโอ้โหสวยมากสีเผือกเลยตัวนี้ตาสีฟ้าด้วย ว้าวไหนไปหากันต่อเจ้าไดโนเสาร์ อุ้ยนี่ หมี โอ้อ้าปากน่ากลัวมากหมีตัวนี้ โอ้หมีสีน้ำตาลเลย ไปต่อไปไดโนเสาร์นี่มาเจอจุดตรงนี้ โอ้โห ช้าง สวยมากเลยช้างตัวนี้งาใหญ่มากงายาวด้วย โอ้ ดูลวดลายเขาตะกอน ไปต่อไปเลยครับ และตอนนี้เจ้าไดโนเสาร์ยังเดินทางต่อไป เพื่อไปอีกจุดมุ่งหมายหนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาจะเดินทางไปเจอกับตัวอะไรอีก นี่ไงเจ้าไดโนเสาร์เจอแล้ว โอ้โหนี่คือม้าลายโอ้โห เขามาหลบซ่อนอยู่นะ ว้าวโหดูลายเขาสวยงามยืนเด่นสง่ามากเลย ไปตัวไหนเจออะไรอีกครับ ดึมดึมดึม เฮ้ย โอ้โหเจ้าป่าสิงโต Lion โอ้กำลังยืนเอ็กท่าอยู่เลยนะ โอ้ว้าวเขาดูมีสง่าราศีมากสิงโตตัวนี้ มาต่อไป มีอีกไหม โอ้ยโอ้โห คอกโคได จระเข้ครับ ลายน่ากลัวมากอ้าปากรอกินเหยื่ออยู่ โอ้โห ดูลายเขาสิแม่สาวน้อย ว้าวเขาอ้าปากอย่างน่ากลัวเลยนะแม่สาวน้อยเอ้ย โอ้ยและไดโนเสาร์พี่น้องสองตัวนี้ยังคงเดินทางไปหา สัตว์ตัวอื่นกันอย่างต่อเนื่องเลย แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะเดินไปหาเจอตัวอะไร ขณะนี้เราช่วยเขาดูอยู่นะ เฮ้ยโอ้โห หมูสามตัวสีชมพูหวานแหววเลยอ้วนตุตะ น่าลงเอาไป หม้อทอดไร้ควันมากเลยน่าจะกรอบน่าดูเลยลูกหมูสามตัวนี้ โอ้แม่สาวน้อยน่ากินซะเหลือเกิน ว้าว ดูลูกหมู เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหกลายเป็นหมูยืดหมูย้วยหมูยาวแล้วเนี่ย โอ้โหโอ้โหดูหมูเขายืดได้ด้วย ว้าว โอ้โห สามตัวเลยนะหมูเป็นแบบหมูยืดได้นะเนี่ย และนี่ก็คือพี่น้องไดโนเสาร์ที่ออกตามหาสัตว์ป่ามากมายเหล่านี้นั่นเอง นี่มีทั้งเสือ คิง Kong นี่มี Kong ลิงชิมแปนซียีราฟช้าง Panda ม้าลายสิงโตฮิปโป นี่แล้วก็ จระเข้ และเจ้าลูกหมูสามตัว ว้าวนี่ก็เป็นบรรดาสัตว์ป่าที่พี่น้องไดโนเสาร์ได้ออกตามหาให้เราจนเจอนั่นเอง ถ้าเพื่อนๆน้องๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Bm and Porsche ด้วยนะครับ ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย